หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเจนค่ะ
ถ้าน้องเขาบางเดี๋ยวมันจะโป๊หรือเปล่า
โอ้นี่มีเสื้อผมนี่ไง
พี่อาร์ตน่ารักจังเลย
อย่าซี้ซั้วนะครับ อย่ามาซี้ซั้วแถวนี้นะครับ
กูเกลียดคำว่าซี้ซั้วนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรียนจบสายไหนทำอะไรมาบ้าง
เรียนจบจากคณะเทคนิคการแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เอ๊ะเราทำงานอะไรมาลูก
ตอนเรียนอยู่ก็มีสอนเปียโนค่ะ
นี่ไงเปียโน
เอาแขนมึงก็พอละ
จริงเหรอ
แน่มึงยังจะเอาตัวให้ได้
ตอนนี้มีตัวโดตัว
โดต่ำหรือโดสูง
โดต่ำ โดโอ๊ย
ปกติแล้วเปียโนนี่คอร์ดเขาต้องเล่นคอร์ดอะไรคอร์ดเบื้องต้น
คอร์ดซีค่ะ
คอร์ด C วางมือไงลูกคอร์ด
ซี
ก็วางอย่างเงี้ยค่ะ
C
กดที่ตัวโดตัวเดียวได้ไหมครับโด
อ๋อ
ค่ะโด
โด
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 แล้วโดโดแล้วโด
โด โดแล้วโดนี่หมายถึงโน้ตดนตรี
โด โน้ตฮะโน้ตโน้ตโด
จากอาชีพก็เคยเป็นครูสอนเปียโนอยู่ดีๆมาเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนเซลล์นี่ได้ยังไงลูก
ตอนนั้นหันมาที่จะมีอาชีพหลักจะเป็นผู้แทนเซลล์
อ๋อปกติหนูขายแถวไหนอะคะ
ขายโรงพยาบาลค่ะ
โอ้นี่ป่วยหนักมากเลยลูก แล้วต่างจังหวัดนี่ต้องเดินทางบ้างไหมลูก
ไม่ค่ะ อยู่ในกรุงเทพใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ แถวสุขา5ไปได้ไหมลูก
บ้านหนูอยู่แถวรามอินทรา
ก็ไม่ไกลมาก
จากโรงพยาบาล
จากบ้านพี่เนี่ย
เขาบอกว่าการเป็นเซลล์นี่ชีวิตดี
ไม่ได้จริงทุกเรื่องอะค่ะ มันก็แลกมากับความเหนื่อยของเราทำมากก็ได้มาก
อยาก ทำมากก็ได้มากอันนี้เรื่องจริง
ใช่ค่ะ
ปกติคุณอาร์ตชอบทำมากหรือทำน้อยล่ะ
ผมทำมากอยู่แล้วครับ
พี่อาร์ตเป็นคนขยัน
ลองขอร้องพี่อาร์ตสมมุติว่าทำงานเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
พี่อาร์ตคะ
โอ้ยมันหยุดไม่ได้นะหนูนะ นี่หยุดไม่ได้นะนี่ไปต่อนะหนู ลองให้จบประโยคฮะ
ลอง
พี่อาร์ตคะหนูขอหยุดงานหน่อยได้ไหมคะ
หนูพี่ไม่อยากให้รายการวันนี้จบเลย
เดี๋ยวมีรับสายใต้โต๊ะมีตอบเม้นต์ไง
ไม่ต้องโทรเข้ามาวันนี้ไม่ต้องโทร
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นเซลล์คืออะไรจ๊ะ
น่าจะเป็นเรื่องการปิดการขายทำให้ถึง target อะไรเงี้ยค่ะ
วิธีการทำให้ถึง target ของหนูเนี่ยค่ะหนูจะเริ่มจากตรงไหนคะ
อาจจะอ้อนเพื่อให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยใจ
จริงหนูไม่ต้องอ้อนเยอะก็ได้นะคะพี่พาไปถึง target เลยค่ะ
อ่ะวันนี้นี่เป็นเจนเคยรู้จักทาซานไหมลูก
ถามก่อนเลยน้องเจนมีแฟนยังคะ
ไม่มีค่ะ
อะไรอะ
มีเอฟเฟกต์อะไรไหม
อะไรจะให้กดอะไรอะฮะ
นี่
ก็ไม่
อาร์ตลั่นไปหมดแล้วอาร์ต
ผมขออนุญาตเปิดเพลงของพี่ตูนทุกเพลงหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่าน้องกลับทางเดียวกับพี่หรือเปล่าน้องรามอินทราพี่สุขาฮะ ในวันที่ใจ
ไอ้โปรดิวเซอร์
ครับผม
มึงควบคุมอารมณ์หน่อย
สุดท้ายครับเวลาหนูโดนแป๊บนึงนะฮะพี่ขออัดเสียงแป๊บ
ไอ้อาร์ต
เวลาหนูโดนมีดบาดอะครับหนูร้องไงครับ
เอาในชีวิตจริง
โอ้
โอ้ยไม่ต้อง
ยโอ้ยไอ้โปรดิวเซอร์กูใจจะขาดอยู่แล้ว
หนู เอาใหม่หนู เวลาหนูโดนมีดบาดอะหนูจะเปล่งเสียงอะไรออกมาคะ
โอ๊ย
มีดบาด5 ครั้ง
โอ๊ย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 
แค่นี้แหละ
แน่ใจนะครับว่าปลอดภัย
ช่างมากนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมมา Subscribe ที่ช่อง ATIME Online Channel จ้าสุดยอด
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพ่อ